มันจะมีหัวหน้าที่แบบขี้อิจฉาลูกน้องมากๆ พอเห็นลูกน้องได้ดิบได้ดีเนี่ย จะพยายามสกัดแข้งสกัดขาเว้ย จริง ๆ แล้วที่หัวหน้าคนนั้นน่ะไม่ยินดีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะรู้ว่าลูกน้องคนนี้เก่งมาก และจะต้องก้าวข้ามหัวเขาอ่ะไปอยู่ในระดับหัวหน้าอีกทีหนึ่ง มันมีหลายคนนะเว้ยที่รับไม่ได้กับการที่ลูกน้องจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าตัวเอง ก็เลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อสกัดไม่ให้ลูกน้องอ่ะได้ดิบได้ดี ผลสุดท้ายนะองค์กรนั้นอ่ะก็ต้องเสียคนเก่งไป เพราะว่ามีหัวหน้าที่มีอีโก้ซึ่งวันนี้เราต้องคุยกันแบบตรงไปตรงมานะว่าเด็กบางคนหรือเด็กรุ่นใหม่ที่มันมาตอนหลังเนี่ยบางคนแม่งเก่งจริงและเก่งลึกสำหรับวันนี้พี่เคยทำกับเด็กมาทุก gen แล้วไม่ว่าจะ Gen Z หรือ Alpha Beta Gamma แคโรทีนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพี่บอกเลยนะเว้ยแม่งไม่ได้อยู่ที่ gen สิ่งที่แม่งอยู่คืออยู่ที่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็แล้วแต่ที่เป็นหัวหน้าแล้วถ้าไม่พัฒนาตัวเองอะระวังไว้ให้ดีนะเด็กอะจะมาถอนงอกได้เพราะว่าเราอะอาจจะไม่ได้เก่งจริงเนาะใครเคยเจอหัวหน้าลูกน้องแบบไหนเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านประมาณนี้จ้ะ